ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณแบบคนเดียวอะเหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบอะแล้วคลิปเนี้ยเหมาะสำหรับคุณมาก ครูแพทอยากให้หลายๆคนแชร์ออกไปนะ คนที่บ้านว่าเราเลี้ยงลูกตามใจเราควรจะทำยังไงดีเชื่อคนที่บ้าน หรือว่าทำในแบบที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นดี มีคุณแม่ทางบ้านถามมาเนอะช่วงปิดเทอมนะคะช่วงที่ pandemic หรือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็จะอยู่บ้านกันเป็นเวลานานมากพอไปโรงเรียนเนี่ยมันต้องใช้เวลาปรับตัวกลับไปหาเพื่อนๆแล้วลูกเกิดแบบร้องไห้ทุกวันตอนแรกไปวันแรก2วันแรกก็ยังไม่ร้องไห้พอวันที่3ปุ๊บโอ้โห ร้องไห้ทุกวันแม่ก็ไม่อยากหักดิบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆช่วยปลอบเขาแต่คนที่บ้านก็หาว่าเราอะตามใจลูกเลี้ยงลูกเป็นนางฟ้าเกินไปเลี้ยงลูกเป็นเทวดาเกินไปสิ่งที่แม่ทำมันผิดหรือเปล่า ครูแพทบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณแบบคนเดียวอะเหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบอะแล้วคลิปเนี้ยเหมาะสำหรับคุณมากครูแพทอยากให้หลายๆคนแชร์ออกไปนะเพราะบางทีเราไม่ได้มีคนอื่นที่มาช่วยสนับสนุนเราการที่เราจะแข็งแกร่งอดทนรอถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้อะค่อยๆโตค่อยๆโตอย่างแข็งแรงและสวยงามอะค่ะเราจะต้องใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไปถูกไหมนะคะหลายคนอาจจะแบบพ่ายแพ้ไปกับคนรอบข้างที่เขามีความเห็นที่มันต่างวิธีของญาติๆหักดิบเกินไปดูโหดร้ายเกินไปเราเชื่อในวิธีของเราแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าตามใจลูกขนาดนั้นแต่ว่าไม่รู้จะถามใครดีต้องส่งข้อความมาถามครูแพทอยู่คนเดียวไม่รู้จะถามใครดีเพื่อนคนอื่นก็ไม่ได้มีแบบนี้ครูแพทขอเป็นกำลังใจให้คุณทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาก็ไม่ผิดค่ะที่เขาคิดแบบนี้เพราะเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้เราก็ไม่ผิดค่ะ ที่เราเลี้ยงลูกแบบนี้ตราบใดที่ลูกเราค่ะ ไม่ทำร้ายตัวเองไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ทำร้ายข้าวของเรื่องอื่น เรายืดหยุ่นกันได้เราปรับกันได้ใจสำคัญที่สุดนะคะคุณแม่วันนี้ครูแพทมาเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ทำตามหัวใจตัวเองคุณอยากเลี้ยงลูก เชิงบวก คนรอบข้างไม่เห็นด้วย คุณจงทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครูแพทจะเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคุณหากคุณถามว่าแม่ทำถูกไหม ครูจะอยู่ข้างๆคุณแล้วบอกว่าถ้าสิ่งที่คุณทำคุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันดีคุณรู้สึกดี จงทำต่อไป นั่นมันถูกแล้ว นะคะสำหรับใครที่อยากได้กำลังใจดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามเพจครูแพทภัทรวดีหรือช่องทางอื่นตามนี้เลยค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ